ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองเบตง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเมืองเบตง จึงสรุปโครงการและกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ได้ดังนี้ 2 กรกฎาคม 2565 นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดกิจกรรม อบรมให้ความรู้การทำน้ำยาล้างจาน จากน้ำหมักชีวภาพ ของชุมชนเบตงฮูลู 3 กรกฎาคม 2565 นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการและพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชน ของชุมชนเบตงฮูลู 6 กรกฎาคม 2565 นายสิริมงคลประจักษ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานการประชุมโครงการ และจัดทำผังเมืองรวมเมืองเบตง เพื่อรับฟังความคิดเห็น ปรึกษาหารือ และการมีส่วนร่วมของประชาชน 7 กรกฎาคม 2565 นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมกิจกรรมกาแฟยามเช้า เบตงล้อมวง ชงความคิดพร้อมเข้าร่วมประชุมประจำเดือน หัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ 7 2565 9 กรกฎาคม 2565 นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดโครงการมาเล่นบาสกันเถอะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง นอกจากนี้ นายสิริมงคลประจักษ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนอำเภอเบตง ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี บูรณะพระมหาธาตุเจดีย์ พระพุทธธรรมประกายมงคล ประยุรเกศานนท์ สุพิธาน ณ วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวง 11 กรกฎาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยประธานสภาเทศบาลเมืองเบตง เข้าร่วมการประชุมสัมมนาทางวิชาการ สันนิบาตเทศบาลภาคใต้ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 10-12 กรกฎาคม 2565 12 กรกฎาคม 2565 นายสิริมงคลประจักษ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอเบตง เข้าร่วมกิจกรรม ถวายเทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา ประจำปี 2565 นอกจากนี้ นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรม วันฮารีรายอ อีดินอัตฮา 1443 ของหน่วยงานความมั่นคง รัฐเปรัก ร่วมกับศูนย์ประสานงานชายแดนไทยมาเลเซีย ณ มัสยิดกลาง เปิงกะลันฮูลู ประเทศมาเลเซีย 13 กรกฎาคม 2565 นายจรัญจันทิพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอเบตง และประชาชน เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์จำนวน 10 รูป เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปี 2565 ณ ศาลาการประเรียน วัดพุทธาธิวาส พระอารามหลวง นอกจากนี้ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยนายจรัญจันทิพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมฟังธรรมเทศนา และร่วมกิจกรรมเวียนเทียน เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ประจำปี 2565 ณ ศาลากาประเรียน วัดพุทธาธิวาส พระอารามหลวง 14 กรกฎาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วย นายจรัญจันทิพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง ร่วมถวายเทียนพรรษา และอาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ 15 กรกฎาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้ามอบสิ่งของเครื่องใช้ ให้แก่เด็กและเยาวชนในชุมชนบูเกตตะโก เนื่องในกิจกรรมโครงการรายอฮัจญ์สัมพันธ์ ประจำปี 2565 16 กรกฎาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยรองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมกิจกรรม วิ่งเพื่อเด็กกำพร้า อำเภอเบตง นอกจากนี้ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดกิจกรรม อบรมคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่เยาวชน และประชาชน เนื่องในเทศกาลอีดิลอัฎฮา ของชุมชนเบตงฮูลู 17 กรกฎาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดโครงการสายสัมพันธ์ วันฮารีรายอ อีดิลอัฎฮา ประจำปี 2565 ของชุมชนคงคาสามัคคี พร้อมเป็นประธานเปิดโครงการ อบรมให้ความรู้การทำน้ำสมุนไพรต้านโควิด-19 ของชุมชนโคชริต และเป็นประธานเปิดโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับวินัยจราจร และการขับขี่อย่างปลอดภัยของชุมชนหลังศาล 19 กรกฎาคม 2565 นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรม เตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมปั่นจักรยาน เทิดพระเกียรติสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง เบตงปั่นเพื่อแม่ ปั่นสัมพันธ์รักสองแผ่นดิน ไทยมาเล ในวันที่ 14 สิงหาคม 2565 20 กรกฎาคม 2565 นายสิริมงคลประจักษ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดโครงการ อบรมการประถมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน แก่แกนนำนักเรียน เทศบาลเมืองเบตง ณ ห้องประชุมศูนย์บริการสาธารณสุข กม.3 นอกจากนี้ นายจรัญจันทิพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมประชุมการแข่งขันกีฬา วันระพีเบตง 2565 เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระบิดาแห่งกฎหมายไทย ณ ห้องประชุมศาลจังหวัดเบตง อีกทั้งนายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนเกี่ยวกับโรคเบาหวาน ความดันสูง และโรคหัวใจ ประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งจัดขึ้นโดยชุมชนสโมสร 21 กรกฎาคม 2565 นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมพิธีทำบุญสุวรรณศาลา เพื่อความเป็นสิริมงคล ณ สุวรรณศาลา โรงเรียนอนุบาลเบตง สุภาพอนุสรณ์พร้อมทั้งลงพื้นที่เพื่อสำรวจการก่อสร้างคูระบายน้ำในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง ณ บริเวณหลังโรงเรียนถนอมศรีศึกษา นอกจากนี้ นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง ได้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกรกฎาคม กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเบตง 22 กรกฎาคม 2565 นายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดโครงการอบรมให้ความรู้การใช้ยาสามัญประจำบ้าน ชุมชนร่วมใจพัฒนา ณ ที่ทำการชุมชนร่วมใจพัฒนา เทศบาลเมืองเบตง นอกจากนี้หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล และเจ้าหน้าที่งานส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศบาลเมืองเบตง ต้อนรับคณะบิ๊กไบค์จากประเทศมาเลเซีย ณ ด่านพรมแดนเบตง อีกทั้งนายอาลีดูดิง รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมมอบถ้วยรางวัล การแข่งขันฟุตบอลอาวุโส คาเมลอนคัพ รุ่นอาวุโส ณ สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองเบตง 23 กรกฎาคม 2565 นายจรัญ จันทิพย์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานเปิดโครงการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษของชุมชนกือติง และเป็นประธานเปิดโครงการใช้ยาสามัญประจำบ้านของชุมชนตันวีระ นอกจากนี้ นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะบิ๊กไบค์จากประเทศมาเลเซีย ในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ มอบเครื่องอุปโภคบริโภค แจกขนมให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษยะลาเขต 2 หน่วยบริการเบตง และเด็กกำพร้า ชุมชนมุสลิมสัมพันธ์ ณ ลานวัฒนธรรมเทศบาลเมืองเบตง 24 กรกฎาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันอัคคีภัยในครัวเรือนของชุมชนเพลินจิต อีกทั้งเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆ เยาวชน และประชาชนของชุมชนกตนอก 25 กรกฎาคม 2565 นายสิริมงคลประจักษ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง ร่วมประชุมกับหัวหน้ากิ่งอำเภอเปิงกาลันฮูลู เพื่อเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรม Amazing Jungle Trail ครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุมที่ว่าการกิ่งอำเภอเปิงกาลันฮูลู 26 กรกฎาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ กิจกรรมอบรมให้ความรู้ การดูแลสุขภาพตนเอง โดยภูมิปัญญาพื้นบ้าน ให้กับเด็กและเยาวชน ประชาชนในชุมชนรัตนกิจ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลเมืองเบตง สมัยวิสามัญครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองเบตง 27 กรกฎาคม 2565 นายสิริมงคลประจักษ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองเบตง เข้าร่วมกิจกรรม ส่งเสริมสร้างการท่องเที่ยวเมืองเบตง ชิมชมช็อปสตรีทอาร์ต ตลาดแต่แรกที่นี่โอเคเบตง ณ บริเวณซอยทางลงแผงลอย ข้างร้านดาวรุ่ง นอกจากนี้ นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาของชาวบ้าน ที่ได้รับความเดือดร้อน จากปริมาณน้ำที่ไหลเข้าสู่ที่ดินของชาวบ้าน จนได้รับความเสียหาย ณ กะแป๊กตนอก และลงพื้นที่เร่งเข้าช่วยเหลือบ้านเรือนประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลัน ในชุมชนคงคาสามัคคี 28 กรกฎาคม 2565 นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง และคณะผู้บริหาร เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์ เข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และเข้าร่วมพิธีถวายเครื่องสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 30 กรกฎาคม 2565 นายสกุลเล็งละกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเปตอง ใต้สุดสยาม เปตองเบตง โอเพ่น 2565 พร้อมเป็นประธานพิธีเปิดโครงการอบรมทำน้ำยาล้างจานของชุมชนกลันวิลล่า และเป็นประธานพิธีเปิดโครงการนวดเพื่อสุขภาพในชุมชนของชุมชนพัฒนา